ตำบลสะแกโพรงอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ มีพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่ก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก ถือเป็นพื้นที่พิเศษค่ะ มีนาข้าวรอบอ่างเก็บน้ำ และเป็นที่อยู่ที่กินของนกกระเรียนพันธุ์ไทย ซึ่งเคยสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติ สวนสัตว์นครราชสีมาเขาก็ศึกษาเพาะเลี้ยงแล้วก็เริ่มปล่อยนกกระเรียนกลับคืนธรรมชาติ ปล่อยหลายจุดโดยเฉพาะบริเวณอ่างเก็บน้ำ ปัจจุบันมีนกกระเรียนออกลูกออกหลานตามธรรมชาติ หนึ่งร้อยหกสิบหก ตัวค่ะ
เดินไป ไป
การกลับมาของนกกระเรียนถือเป็นเรื่องดีมากเลยนะคะ ชาวบ้านชุมชนช่วยกันลดละเลิกไม่ใช้สารเคมี จะได้ปลอดภัยสบายใจทั้งนกทั้งคนค่ะ
แถวบ้านแถวนี้เขาสิปลูกข้าวหอมมะลิค่ะ ข้าวอินทรีย์ค่ะ นกกระเรียนมันสิมักมากินปลาในปลาในนาบ่ซั้นก็หอยจ้ะบ่ซั้นก็ไข่ หนูเคยเห็นนกกระเรียนมันมากินปูกับหอยเชอรี่ในนาจ้ะ
นกกระเรียนเป็นนกน้ำขนาดใหญ่ สูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร พูดง่ายๆว่าสูงเท่าคนเลยค่ะ หัวแดง ตัวสีเทา เสียงร้องแหลมๆ ท่าทางสง่างาม ทั้งตอนกินอาหารอยู่บนพื้นราบ หรือโบยบินอยู่บนท้องฟ้ารวมทั้งตอนเต้นรำจีบคนรัก ชอบกินกุ้งหอยปูปลาสัตว์น้ำขนาดเล็กแมลงรวมไปถึงพืชน้ำ แถมยังช่วยปราบหอยเชอรี่ศัตรูของชาวนาได้เก่งมากเลยค่ะ
ไป let's go ผาเด้อผาเด้อ ลมผ่านมาบอกกับบรรยากาศร้อนๆจะฟังเฮเซเดเซเร็วๆเดินหาไปเลย หมดแล้วนะ ไปเติมไปเติม
ถ้าหว่านข้าวมันก็มีความสุขจ้ะ มันได้เล่นดิน ดินมันก็เละเละสนุกจ้ะ บ่ร้อนจ้ะ
พอหว่านข้าวเสร็จแล้วเราก็ดูแลน้ำครับ ดูแลน้ำเสร็จก็หว่านปุ๋ยครับ หว่านปุ๋ยเสร็จก็รอฤดูเกี่ยวข้าวครับ รอฤดูเกี่ยวข้าวก็เกี่ยว ก็ไผสิกินก็กินไผจะเอาไปขายก็ขายครับ
แถวแถวบ้านเราก็สิเฮ็ดอาชีพมากที่สุดก็คือทำนา บ่ซั้นก็ตกปลาบ่ซั้นก็จับปลา ในห้วยจระเข้มากจ้ะ เก็บปูบ่ซั้นก็ปลาบ่ซั้นก็มันสิมีกุ้งอยู่จ้ะ แล้วแต่ใครสิได้ ช่วงบัวมันสามารถถ้าบัวมันเกิดเยอะก็สิเอาไปขายได้จ้ะ แล้วก็ทอผ้าบ่ซั้นก็ตำสาดตำหูก